เศรษฐีส่วนใหญ่เป็นผู้ให้ ในตำราการขายเนาะ เรายิ่งให้ประโยชน์กับผู้คนมากมายเท่าไหร่ รายได้กับเงินทอง มันยิ่งจะตอบแทนเรากลับมามากมายเท่านั้น Facebook นะ เขาทำแอปมาให้เราทุกคนได้ใช้ประโยชน์ โดยไม่ต้องเสียเงิน แต่เขาก็ได้ประโยชน์ในส่วนอื่น ซึ่งมันในภาษาการตลาดเขาเรียกผลประโยชน์ต่างตอบแทน มันก็มีบางหลายคนที่ไม่ชอบแอป Facebook มันก็มีหลายคนที่ยอมรับได้ ธรรมดาเนาะ ใครชอบใครชัง ช่างเถิด ใครเชิดใครชู ช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ เหมือนรถยนต์เหมือนกัน บางคนก็อยากขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ บางคนก็อยากขับเฟอร์รารี่ บางคนก็ขอรถตู้สบายๆ แต่ผู้คนเหล่านั้นต่างได้ประโยชน์ต่างเท่าๆกันคนละอย่าง เวลาเราจะทำอะไร ถ้าเราคิดถึงว่าเราจะให้ประโยชน์อะไรกับผู้คน ผู้คนก็จะสัมผัสได้ว่าเรามาให้ประโยชน์กับเขา เวลาที่เรามาให้ประโยชน์กับเขาก่อน เมื่อเขาได้ประโยชน์จนโอเค เขายอมรับได้แล้ว ถูกใจแล้ว หลายๆอย่างแล้ว นั่นแหละที่เหมือนเขาชอบแล้วอะ เวลาเขาชอบแล้ว เขาเชื่อแล้วอะ วันนั้นแหละเขาจะกลับมาช่วย